ก็คือผลงานที่จะแสดงในวันงานเนี่ยนะครับ ก็จะมีชื่อเรื่องว่าจิตตนครนะครับ ซึ่งก็คือเป็นพระนิพนธ์ในสมเด็จพระญาณสังวรนะครับ สมเด็จพระสังฆราชนะครับ ซึ่งจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการนำเอา ตัวบทของบทพระธรรมต่างๆเนี่ยมาสร้างให้กลายเป็นบุคลาธิสถาน เพื่อให้เกิดการเล่าแล้วก็มีสีสัน แล้วก็สามารถที่จะสอนให้เข้าใจถึงสิ่งที่เรียกว่าจิต ของเรา คือจุดหนึ่งเนี่ยคือเรื่องนี้ได้อ่านแล้วก็ได้คุยกับทางหอจดหมายเหตุท่านพุทธทาสนะครับ ว่าเป็นเรื่องที่ปรารถนาที่อยากจะเอามาทำเป็นเรื่องของละครหุ่น แล้วก็เป็นละครหุ่นธรรมะ เป็นภาษาที่มีความร่วมสมัยอยู่แล้ว ตัวเรื่องร่วมสมัยอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นวิธีการทำงานครั้งนี้คือการนำเอาภาษาที่มีอยู่ของท่านทั้งหมดเนี่ยมาร้อยเรียงในเรื่องราว โดยที่ไม่เปลี่ยนแปลงเลย ก็คือได้มีโอกาสคุยกับอาจารย์ณรงค์ ปรางเจริญว่าเราอยากจะนำเอาบทเพลงที่อาจารย์ณรงค์เนี่ยประพันธ์เนี่ยเข้ามาทำเรื่องราวเกี่ยวกับของจิตตนคร อาจารย์ณรงค์ก็บอกว่าเพลงผมค่อนข้างเข้มข้นนะแบบอาร์ตมากเลยนะแล้วในแง่ของเรื่องธรรมะเนี่ยอาจจะดูเข้มข้นมากมากหรือเปล่า ซึ่งผมก็บอกว่าเรื่องนี้ก็เข้มข้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเพลงของอาจารย์กับเรื่องของจิตตนครเนี่ยเข้ากันได้อย่างดีในการที่จะนำเสนอครั้งนี้ครับ
ผลงานที่จะแสดงในวันงานคือกลาวในกลาวในเนี่ยมันเป็นเพลง ไทยเดิมเพลงหนึ่งนะที่ มีรูปแบบและวิธีการ บรรเลงนะฮะที่ น่าสนใจมาก แล้วผมเนี่ยได้เพลงนี้มาจากการบรรเลงของคุณบรรยงเกตคง ซึ่งเป็นศิลปินแห่งชาติ งานชิ้นนี้นะครับเป็นงานที่ถูกสร้างขึ้นมาแบบเราเรียกมันว่า improvisation improvisation ก็คือว่าสถานการณ์หรือสิ่งที่เกิดขึ้นหรือการเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นณปัจจุบันทันด่วนในขณะที่กำลังทำงานอยู่หรือขณะที่ perform อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยงานชิ้นนี้เนี่ยนะครับ ถ้าใครมาดูวันนี้แล้วฮะ มันจะได้ดูเฉพาะวันนี้ เพราะว่าพรุ่งนี้เล่นแล้วมันจะไม่เหมือนเดิม ครูบุสจะนำเพลงของครูบรรยงนะที่บรรเลงเอาไว้นะฮะเมื่อประมาณ 25 ปีที่แล้ว ถ้าใครที่เคยตามงานอยู่ก็จะพอเดากลิ่นออกได้นะแต่อันนี้เป็นการประชันระหว่างเสียงของดนตรีกับ body ของนักเต้น ว่าใครจะไวกว่ากัน ใครจะ มีลูกล้อลูกขัด ลูกชน ลูกเล่นได้มากกว่ากัน
เป็นละครร้องชื่อมังกรสลัดเกล็ดครับ ได้มาจาก ภาพยนตร์สั้นเรื่อง The Terrorist นะครับของทันสกะซึ่งเขาเป็นศิลปาธรสาขาภาพยนตร์ครับ มันเป็นละครร้องแบบไทยนะครับที่ นำเพลงไทยเดิม ที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากแม่ครูสุดจิตดุริยประณีตนะครับเป็นศิลปินแห่งชาติ ก็หลังจากที่ละครร้องได้เงียบหายไปจากสังคมไทย ก็ไม่มีการสร้างสรรค์ผลงานบทละครใหม่ๆขึ้นมานะครับ งั้นละครเรื่องนี้จึงมีความพิเศษตรงที่ว่าใช้รูปแบบเดิมที่สูญหายหรือเรียกว่าจางไปเนี่ยนะครับนำกลับมาสร้างใหม่ งานชิ้นนี้พี่ได้แต่เอาแรงบันดาลใจจากผลงานของคุณทันสกะมาเป็นตัวจุดเริ่มต้นในการสร้างงานนะครับ ไม่ได้ร่วมงาน ลงไม้ลงมือทำงานด้วยกันจริงๆจังๆ
ก็ ผลงานชื่อว่าเงาร่างนะคะ ภาษาอังกฤษก็ Shade Borders นะคะ งานชิ้นนี้จะพูดถึง body ของพวกเรา ซึ่งประกอบไปด้วยนักแสดงผู้หญิงทั้งหมด 5 คนนะคะ แล้วก็จะพูดเรื่องภาพสะท้อนจากงานของคุณพินรีสารพิทักษ์นะคะ ซึ่งเป็นศิลปินที่ทำงานเกี่ยวกับ เรียกว่ามีภาพสะท้อนต่างๆ เกี่ยวกับส่วนต่างๆ ในร่างกายของผู้หญิงที่เรารู้สึกประทับใจแล้วก็สนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็น งานที่มีรูปทรง นมกับเมฆนะคะ หรือว่างานที่เป็นชิ้นกระจก ซึ่งมันคือการสะท้อนภาพของตัวเองนะคะ งานชิ้นนี้ก็ท้าทายตัวเองนะคะ ก็คือสร้างงานจากโจทย์ของงาน ทัศนศิลป์นะคะ แล้วก็มาสร้างงานร่วมกับนักแสดง เป็นวิธีการสร้างงานจากกระบวนการ ด้นสดคิดค้นแล้วก็การระดมความคิดของทีมนักแสดงทั้งหมด ประกอบด้วยตัวนัทเองกับ นักแสดงอีก 4 คนเป็น 5 คน เป็นผู้หญิง 5 คน ก็แน่นอนตอนนี้เราใช้งานของคุณพินรีสารพิทักษ์นะคะ เป็นตัวตั้งนะคะ อันหนึ่งที่คุยแล้วประทับใจก็คือ คุณพินรีบอกว่าตอนนี้ คือได้ก้าวข้ามผ่านพ้นจากเรื่องของความเป็นผู้หญิงไปสู่ ความเป็นทั้งผู้หญิงผู้ชาย คือพูดถึงคนนะคะ ก็เลยสนใจว่าเนี่ยค่ะ อย่างเช่นกระบวนการในวันนี้ก็คือเราสนใจว่าในตัวเราเรามีภาพลักษณ์อะไรที่เราอยากจะเป็น หรือว่าจริงๆแล้วเราซ่อนอะไรไว้ในตัวเราด้วยนะคะ
คือพอโจทย์บอกว่าให้จับคู่กับ ศิลปาธรสาขาอื่นใช่ไหมครับ ก็ไปค้นก็เจอคุณวินเดวารินนะครับ ที่ว่าเราชอบอ่านงานของเขามาก่อนอะไรเงี้ย แล้ว ก็ไปค้นว่างานชิ้นไหนที่จะเอามาทำเป็นการแสดงได้เหมาะสมกับโครงการนี้ก็เลยชอบมังกรเซน ก็เลยไปหามาอ่านครับ มังกรเซนเนี่ยมันประกอบด้วย ประวัติของเซน มันประกอบด้วยนิทานเซนเรื่องย่อยๆมากมาย แล้วก็มีเกร็ด ตัวละครเยอะมากครับ เพราะฉะนั้นเรื่องราวมันก็จะ ไม่เรียงลำดับเวลา ก็ต้องร่วมงานกับคุณวินใช่ไหมครับจริงๆแล้วก็คิดฝันว่าเอ๊ะหรือว่าคุณวินจะดัดแปลงหนังสือตัวเองเป็นบทไหมแล้วให้เราแสดงหรือยังไงหรือว่าได้พบปะคุยปรากฏว่าคุณวินบอกว่า ไม่ต้องคุยกันคุณทำเลยเงี้ยจะได้เห็นไม่มีอิทธิพลส่งต่อกันนะครับก็ถือเป็นความใจกว้างอย่างหนึ่งเพราะว่าก็เหมือนกับวัตถุดิบที่เขาโยนมาให้เราแล้วเราจะทำอะไรกับมันก็ได้ซึ่งก็ท้าทายไปอีกแบบ ครับ
ชื่อ ก็เป็นเรื่องของชื่อนะมันอาจจะเปลี่ยนแปลงได้แต่ตอนนี้คิดได้คือ มหาสมุทรมหัศจรรย์ก็มันอยู่จากโจทย์จริงๆไม่ได้มีแรงบันดาลใจบ้าบออะไรเลยจริงๆแล้วเนี่ยคุณพิเชษฐ์กลั่นชื่นเนี่ยก็มาบังคับให้ผมทำงานอะไรต่างๆนานาไม่นึกถึงพระสูตรในพระศาสนา พระสูตรนั้น ว่าด้วยเรื่องของ เห็นมหาสมุทรแล้วเนี่ย พระพุทธเจ้าท่านไป ถึงมหาสมุทรแล้วท่านบอกว่าโอ้โหมหาสมุทรนี่มันมีความมหัศจรรย์8ประการ ก็เลยจัดทำ พระสูตรนี้ มาเป็นงานขึ้นมา ก็โดยมีทั้งหมด8ฉากประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ว่า พูดแล้ว ฟังก์ชันของละครมันใช่หรือเปล่า แล้ว แต่ที่ยังคงเดิมอยู่เสมอมาก็คือว่ามีอะไรใช้อันนั้นณวินาทีเนี่ย เป็นโรงเรียนถูกต้องไหมก็อีกหน่อยเขาคงจะเป็นศิลปินแห่งชาติ ในอนาคตเขาคงจะก้าวข้ามไปถึงได้รางวัลโนเบลไพรส์ นะฮะก็มีคุณชิงชัยสายศิลป์ นะครับคุณสตางค์ผมเรียกเขาว่าสตางค์อิสลอฟสกี้ ก็เป็นศิลปินที่อยู่ที่มรดกใหม่นี่แหละครับ
งานครั้งนี้ของผมชื่อตรอมแล้วผมก็มีขีดนิดนึงบอกว่าเป็น 40 นาทีกับ 1 ความรู้สึกก่อนหมดลมหายใจ แล้วก็อยากจะรู้ว่าจริงๆแล้วในขณะที่ผีเสื้อสมุทรกำลังตายเนี่ยความรู้สึกสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นความรู้สึกแบบไหนผมรู้สึกเฮ้ยทำไมผีเสื้อสมุทรมันตายด้วยเรื่องแค่นี้เองเหรอด้วยเรื่องความรักแค่นี้เองเหรอซึ่งเราตั้งคำถามว่าด้วยแค่นี้เองเหรอ แต่บางครั้งพอถึงเหตุการณ์ปัจจุบันน่ะ บางครั้งบางเรื่องมันเกิดขึ้นกับเราก็เลยอยากทำเรื่องราวเหล่านี้ให้คนที่ยังไม่เคยรู้สึกหรือกำลังจะรู้สึกว่าครั้งหนึ่งมันน่าจะมีโอกาสเกิดขึ้นกับทุกๆคนจริงๆต้องบอกว่าความพิเศษของงานชิ้นนี้พี่นายจะเป็นคนทำงานง่ายๆนะครับต้องบอกว่าพี่นายเป็นลูกศิษย์ของครูเล็กภัทรวดีเพราะฉะนั้นก็จะพูดอะไรตรงไปตรงมาไม่ค่อยมีอะไรสลับซับซ้อนสักเท่าไหร่ตอนนี้ที่ต้องบอกว่าเราทำงานกับน้องๆที่เป็นศิลปินที่คุ้นเคยอยู่นะครับผมอย่างเช่นมือที่เป็นเซ็กซ์โฟนก็เป็นเด็กของ บ้านสมเด็จนะครับผมแล้วก็มีนพพรเพลิดพรายที่เป็นลูกศิษย์ของครูแจ้งคล้ายสีทองแล้วก็ตอนนี้กำลังคุยกับคุณศักดิ์สิรินะครับผมที่จะเอาบทความบางอย่างของคุณศักดิ์สิริเข้ามาร้อยเรียงแล้วก็มาขยายความหมายและความรู้สึกของเรื่องราวต่างๆที่ผมกำลังจะเล่าและกำลังที่จะทำงานในชิ้นนี้ครับผม